เรื่องราวเริ่มต้นที่ศิลป์ผู้กำกับโฆษณาชาวไทย ยังคงไม่ลืมความทรงจำที่เขามีกับนัทหญิงสาวชาวลาว ที่เขาเคยหลงรักในหลวงพระบางเมื่อ2 ปีก่อน เขาเคยส่งจดหมายไปหาเธอหลายฉบับ แต่ไม่เคยได้รับคำตอบเลยสักครั้ง ศิลป์เริ่มสับสนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเขากับนัทนั้น มันจริงหรือแค่ฝัน คำถามนั้นวนเวียนอยู่ในหัวเขามาตลอด2 ปี วันหนึ่ง ศิลป์ได้รับงานใหม่ ให้ไปถ่ายทำสารคดีท่องเที่ยวที่เมืองปากเซ ประเทศลาว และนั่นแหละคือโอกาส เขาไม่ได้คิดแค่เรื่องงานอีกต่อไป แต่เป็นโอกาสได้จะหาคำตอบ ว่าทำไมนัทถึงหายไป เธอลืมเขาแล้วจริงหรือ หรือว่ายังรู้สึกเหมือนเดิม แต่มีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เธอเงียบไป ศิลป์ตัดสินใจรับงานทันทีโดยไม่ลังเล พร้อมกล้องหนึ่งตัว หัวใจหนึ่งดวง และอดีตที่ยังตามหลอกหลอน ที่ปากเซ ศิลป์พบกับไกด์สาวชาวลาวที่ว่า แม่โขง รับบทเป็นนางเอกใหม่ชาวลาว เธอร่าเริง สดใส และดูเหมือนจะเป็นคนที่ช่วยพาเขามองลาวในมุมใหม่ ทั้งคู่เดินทางไปถ่ายทำสถานที่ท่องเที่ยว เช่น น้ำตกตาดฝาน ทุ่งกว้างที่ราบสูงโบลาเวน ปราสาทหินวัดภู และวิถีชีวิตของชาวลาวอย่างใกล้ชิด แม่โขงเป็นเหมือนแสงแดดที่ส่องเข้ามาในใจของศิลป์แต่ในขณะเดียวกันศิลป์ก็ไม่สามารถลืมเงาของนัทไปได้เลย ระหว่างที่ถ่ายทำอยู่นั้น ศิลป์ได้ยินชื่อของนัทจากชาวบ้านในพื้นที่ และพบเบาะแสบางอย่างที่ชี้ว่าเธออาจจะอยู่ที่นี่ ศิลป์เริ่มตามหานัทแบบเงียบๆ เขาได้พบกับเพื่อนเก่าของเธอ และได้รู้ว่า หลังจากที่กลับจากหลวงพระบาง นัทได้เจอเรื่องร้ายแรงบางอย่างในครอบครัว พ่อของนัทล้มป่วย และเธอต้องทำหน้าที่ดูแลบ้าน ดูแลน้อง ทำงานเลี้ยงครอบครัว เธอจึงตัดสินใจตัดขาดจากความรักทั้งหมด แม้ใจจะยังรู้สึกก็ตาม และนั่นคือเหตุผลที่จดหมายของศิลป์ไม่มีคำตอบกลับมา หลังจากพยายามอยู่นาน ศิลป์ก็ได้พบกับนัทอีกครั้งหนึ่ง เธอเปลี่ยนไปเล็กน้อย ดูโตขึ้น เงียบขึ้น แต่ดวงตาของเธอยังอบอุ่นเหมือนเดิม ทั้งสองคนไม่ได้พูดอะไรกันมาก ในตอนแรก มีเพียงสายตาและความเงียบที่เต็มไปด้วยคำถาม ศิลป์ถามว่า เธอได้รับจดหมายของเขาไหม นัทพยักหน้า แล้วบอกเบาๆว่า ได้รับ แต่ไม่มีเวลาแม้แต่จะเขียนตอบ นัทอธิบายว่าเธอไม่ได้ลืมเขา แต่ชีวิตที่เธอเจอต่อจากนั้น มันยากเกินกว่าจะมีความรักแบบในฝันเหมือนเมื่อก่อน เธออยากให้เขาเก็บมันไว้เป็นความทรงจำที่สวยงาม สินพยายามพูดบางอย่าง แต่พูดไม่ออก สุดท้ายเขาเพียงแค่ยิ้ม และบอกว่า อย่างน้อยก็ได้คำตอบแล้ว หนังจบลงด้วยฉากที่สินนั่งอยู่ริมแม่น้ำโขง มองพระอาทิตย์ตกดิน พร้อมกล้องวิดีโอที่บันทึกความทรงจำทั้งหมดไว้ แม่โขงเดินเข้ามานั่งข้างๆ สินหันไปยิ้ม และพูดเบาๆว่า สบายดี กล้องแพนออกไปเห็นทิวทัศน์ของลาวกว้างไกล บรรยากาศสงบ เงียบงาม และเต็มไปด้วยความเข้าใจ